มันรู้จัก
หันมือ
ใช้ได้หนูใช้ได้
กรรไกรมันก็ตัดเพี้ยน
เขียนหนังสือคล่องใจนิดเดียวแถว
แต่มันก็ต้องฝึกไปเรื่อย
ลายมือมันจะติดตาข่ายเพราะว่าเส้นมันตรง
ลายมือก็สวย
ๆเอาใส่ที่ลูกน้ำแข็งอ่ะ
โน่นกระติก คุณน้องคุณหลาน
หนูทนเจ็บไปด้วยเพราะโดนมีดบาด
มา ก็ติดให้ดู
นั่นน่ะกระติกมา โอ้ไม่ลองใส่ตัวนี้ให้ป้าดูเลย
เดี๋ยวให้พี่แพรใส่อยู่
ให้พี่แพรใช่ไหมเนี่ย
เออ
หนู
เอาเก็บไว้ในตู้เดิม
เก็บไว้ในตู้
ในตู้หนูอ่ะ
ป้าอยากเห็นหนูใส่เนาะ เนี่ยป้าอยากเห็นหนูโอ้ยลำตัวมันใหญ่
เดี๋ยวใส่ตอนหนูไปเที่ยวอ่ะ ตอนหนูไปเที่ยวหนูใส่ชุดนี้เลย
ลองใส่ดูก่อนเป็นไรลำตัว
พอดีเมื่อคืนลองแล้ว
ก็ลองแล้วไง
ลองแล้วก็ลองอีกให้ป้ายังไม่เห็นเนาะ
ป้าแปรยังไม่เห็น
ป้าแปรยังไม่เห็น ป้าแปรมัวแต่ทำกับข้าว
เมื่อคืนป้าแปรไม่เห็นหนูใส่ไงคะ
ลองให้ป้าแปรดูหน่อย นะคะ
โอ้ย
หนูก็ลองให้ป้าดู
หนู ให้อัดวิดีโอแป๊บเดียว
รู้อีก
เสร็จแล้ว